ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดใหม่ในกลางเมือง วันแรกที่ขึ้นลิฟต์มากดเลข ฉันก็เผอิญเจอสาวสวยคนหนึ่งกำลังยืนรอ เธอสูงโปร่งใบหน้าหวานคม ดวงตากลมโตเปล่งประกายให้ความรู้สึกอบอุ่นและลึกลับในคราเดียวกัน เสียงทักทาย สวัสดีค่ะ ของเธอทำให้หัวใจฉันเต้นโครมครามวันแรกเราแลกเบอร์กันในลิฟต์ เพราะเผอิญลงชั้นเดียวกัน หลังจากนั้นเธอมักทักทายฉันด้วยรอยยิ้มละมุนทุกเช้า เวลาออกไปซื้อกาแฟ เธอชื่อ มาย อายุเพิ่ง สิบแปด ปี พอดิบพอดี ฉันแอบสังเกตว่าเธอใส่ชุดลำลองเรียบง่าย แต่ดูดีทุกครั้ง ผมทรงสั้นประบ่าเผยให้เห็นกรอบคางละมุนคืนหนึ่ง ฉันนอนไม่หลับได้ยินเสียงสัญญาณเปิดประตูห้องข้าง มายมกค่อยๆเคาะประตูห้องฉันเบาๆ ขอโทษนะคะ น้ำในท่อรั่วต้องใช้โถส้วมหน่อย เธอขอมาเสียงหวานฉันรีบเปิดให้ เข้าไปก็เห็นมายในชุดเสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงขาสั้นสีอ่อน สลุดหลุ่ยเล็กน้อยจนเห็นเรียวขาเนียนขาเนียนเธออายนิดๆ แต่ก็รีบจัดการธุระอย่างคล่องแคล่ว ฉันรู้สึกใจเต้นแรงจนกลัวจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังไปทั่วห้อง เลยหันหน้าไปมองผนังด้านอื่น หยุดฟังเสียงน้ำหยดหยดจนเธอเสร็จกลับ มาเธอหันมายิ้มให้แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณมากนะคะ แถมยังใจดีอีก คืนต่อมามายแวะมาชวนฉันคุยที่ระเบียง เธอเอาขนมกับน้ำผลไม้มาฝากหยิบขนมยื่นให้ฉัน เราสบตากันสั้นๆ ฉันอดใจไม่ไหวจับมือเธอไว้เบาๆมือเธอนุ่มและอุ่นจากนั้น เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะยกยิ้มรับจังหวะลมค่ำโชยผ่าน ริมฝีปากเราห่างกันเพียงไม่กี่เซนติเมตร ฉันถามเสียงเบา มาย เราคุยกันแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว หรืออยากให้ฉันช่วยอะไรอีกไหม เธอหลุบตาลงหน้าแดง ตัดสินใจเงยหน้ามาแล้วจูบฉันอย่างนุ่มนวล ไม่รุนแรงแต่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่ซ่อนลึก เราหยุดจูบ แล้วได้ยินเสียงหัวใจสองดวงเต้นสอดประสานกัน ใบหน้าของมายเรืองรองไปด้วยแสงจันทร์ ฉันลูบแก้มนวลของเธอเบาๆเธอเงยหน้ามองฉันก่อนจะกระซิบว่าคืนนี้เป็นครั้งแรกของฉันกับใคร ฉันไว้ใจคุณ ฉันกอดเธอไว้แนบชิด ให้ความอบอุ่นและความมั่นใจก่อนจะพาเธอเข้าไปในห้องของฉัน ในคืนนั้นเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างอ่อนโยน ทุกสัมผัส ทุกลมหายใจถูกเติมเต็มด้วยความใส่ใจและเคารพซึ่งกันและกัน ประสบการณ์จริงครั้งนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจฉันเสมอ ว่านอกเหนือจากความสวยงามภายนอกแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้สึกไว้ใจและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เสมือนบทเรียนที่บอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มจากความจริงใจและความเข้าใจระหว่างสองคน